Korn and Grace Family กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะมาตักดินกันนะเพื่อน
มาออกไกล
โอเคครับพร้อมไหมครับ
ๆพร้อมครับ
โอเคครับอย่าเพิ่งนะครับเอามาไปก่อนแล้วครับ <laughs> พร้อมแล้วลุยเลยครับ ฮัลโหล เจ้าเครื่องตักดิน
ๆโดด ไม่ขุดตัวนั้น หักเข้ามา
อ่า ใช่ โอเค
เข้ามา อ่า
พอแล้วพอแล้วโอเคยกขึ้นครับ
ยกขึ้น ไม่ยกทางนั้นขึ้นเออ ยกขึ้นไงยกที่ยกอ่าเทมาทางนี้
ว้าว
เท อ่า โยกไปทางโน้น มาขุดดินแบบล็อกพัง โยกตัดตรงนี้ใกล้ๆอ๋อเบาๆ ขุดหมุนเข้าเออพอ ยกขึ้นถอยมาก่อน
<laughs>
ถอยมือเข้ามาหาตัวเองไม่ได้ถอยเข้ามา
โอ้โห ขุดได้ด้วยอะครับ
ดึงเข้ามาหาตัวเองเออ
เยี่ยมสุดๆเลยโอ้
โยก พอ พอ กดหน้าลงเออ
<laughs> ความใฝ่ฝัน
ง่ายไหม ง่ายไหม
<laughs> สุดยอดเลยครับ
แป๊บเดียวเลยเด็กยิ่งแยกวิชาได้เร็วนะ
ได้
เด็กเร็วเลย
ใช่เขาเล่นของอะไรนะเกมของเขาอยู่แล้วพี่ก๊อฟ
ใช่
ไม่ต้องขุดลึกนะลูก
พอแล้วอย่าขุดลึก
ตื่นตื่นเต้นทุกคนเลยขนาดพี่ก๊อฟวันแรกเลยพี่ก๊อฟยังแบบชอบเลยอ่ะ
พอ อะไรอ่ะ เบา
ติดใจติดใจ
เนี่ยเช็ดโยกแค่ซ้ายขวาพอ
เดี๋ยวเราจะดันก่อนอันนี้มันไม่ทำงานปะทำงาน
ว้าว
มาถอยมานะลูกเหวี่ยงฟาดเอานะ
ขับรถตักครับยาการ
มันจะเหมือน robot นะก่อน
เดี๋ยวจะสอน อันนี้นะ เราจะสอนตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะสอนนะอันนี้มันเป็นตัวเดินเรายังไม่ต้องยุ่งเลย
ไม่เดิน
เพราะเรามีจอตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ ตัวดิน ให้ยกขาแข็งแรง
ยกคานขึ้น
อันนี้ยกล้อด้วย
โอ้
เนี่ย เอายกล้อเดินขึ้นเดินได้หมดเลย
อ๋อ
อ๋อขึ้นเนินได้ด้วย
ได้เลย้
โอ ขึ้นกับรถแมคโครใหญ่อีกที
ได้
อุ้ย
เอาลองถอยหลังเร่งให้มันแรง เร่งเครื่องเฉยๆ ดัน พอพอ
ดึงถอยหลังลูก
เห็นไหมอะไรก็เห็นไหมแต่เราแต่เราก็ไม่ต้องแรงก็ได้เพราะว่า
มันจะไวขึ้น
อืม
เราจะแค่
เอาแค่นี้ยกขึ้นยกลงค่ะ
แต่ถ้ามันเจอดินเยอะๆเราจะต้องแรงแรงเยอะเราก็ดัน ทีนี้ นี่แหละ นี่เขาจะอันนี้เหมือน robot จริงๆเลย
จับมันจะเหมือน robot ตอนต้องทำให้สัมพันธ์
ที่ตา นี่จะใช้แค่สองข้างนี้นะ
มาลูกนะ
เออ
อันนี้ไม่ต้องใช้
เวียงมาโดนมามา
เช็ดถอยมาเดี๋ยวมาเวียงก้อนเวียงโดน
อันนี้จะเป็นตัวใช้เหมือนเดิม
ก่อนลองโยกก่อน
บอกเดี๋ยวบอก อันนี้ไม่ต้องทำงาน ไม่ทำงานแล้วนะ อ่าเดี๋ยวบอกให้ก่อน
อ่ามันขึ้นลง
ว้าวขึ้นลงได้ด้วย
แรง แต่ไม่สุดแรงนิดนึง ให้เหมือนเกมไหม
ว้าว
อ่าแล้วปล่อยนี่ปล่อยอ่าเห็นไหม
อันนั้นตักอันนั้นหมุน
มันมือเราแล้ว อ่ะลงมาเลย อ่ะลงมาเอาลงก่อน
อืมที่เอาลงตรงนั้น
เริ่มเริ่มนิ่มแล้วถ้าเราอยากจะทำให้มันนุ่มๆเราค่อยๆแหมเหมือนมือเราไหม
เคยขี่ไหม
เออเหมือน
ขี่ง่ายๆแต่มันจะเหมือนหุ่นยนต์เลย
อ่ะลองดูลองดู ลองดู test ดูก่อน
มันหุ่นยนต์
เหมือนมือไหม
ชอบมากครับ
อ่าเหมือนนะทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเขาเรียกอะไร control ได้สามร้อยหกสิบองศา
เป็นซ้ายเป็นซ้ายขวาเป็นขวา
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตักตักดินอันนี้เทลง อ่านี่ตักก่อนผ่านนะ
ยังไม่โดนแม่
ทีนี้ทีนี้เราจะตักใช่ไหมเราตักให้ดินมันแอ่อันนี้ดินเป็นปุ้งกี่แล้วแล้วเราก็จะยืดตรงนี้ใช่ไหมยืดดินเข้าไป อ่าพอเทอ่าแล้วเทลง อ่า
ว้าว
ใช่
ฮัลโหล
เราตักดิน มือเราจะมาใกล้เราใช่ไหมมันจะมาหาเราใช่ไหมแล้วเทนี่เทอ่า
ว้า
จำได้
ว
ใช่ได้ใช่ได้
มาเล่นอันนี้ก็คุ้มแล้วค่ะ
ไม่ต้องกลัว เมียไม่ต้องกลัวเราไม่อยู่บนท้องถนนลองเลย
อ่า
เดี๋ยวพี่เขาจะสอนเพิ่มเติมจากตรงนี้อีกอันหนึ่ง
พ่อพ่อ
สองขั้นก่อน
ลุงครับไม่ใช่พี่ครับ
อ่ะลอง
ลุงครับ
ขอเรียกพี่ได้ไหม
แม่เริ่มคล่องแล้ว
โอ้
มันจะเหมือนหุ่นยนต์เลยก่อนคนขับรถตักจะแบบเนี่ยก่อนสัมปทานมาก็อยู่อย่างเงี้ยก่อน
เออใช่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 เอา
โหเคลื่อนที่ได้ด้วยนะคะหมุนมาแล้ว
ตามเลยอ่ะสมมติเราเทอะไรเงี้ยกลับมาแล้วก็มานี้ใช่ไหม อ่าอย่างนี้นะ แต่เราต้องนิ่งๆใช่ไหมมันจะไปดีทีนี้เราจะขุดจริงๆแล้วเดี๋ยวเราลองขุดเบาๆดู เอาลงเลยเดี๋ยวก็จะบอกอันนี้ตอนนี้มันอยู่กลางอากาศใช่ไหมมันไม่โดนดินไม่ดินเลยเดี๋ยวเราจะกดมันลงแล้วนี่มันต่ำลงแล้วเห็นไหม
ว้า
อ่า
เปิดพานด้าน
ว
ยกขึ้น
หน้า
ใช่ไหมทีนี้เราจะเปิดปากปุ้งกีแล้ว
น่าซื้อกลับไปเล่นบ้าน
ขุดไม่ได้ต้องเอาเล็บมันไปจ่อมันทำยังไงดันออกไป
เออ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเกส
ดันดันเข้าไปอ่าเล็บเตรียมแล้วเห็นไหม
ชู เอาดินลง
อีกโอเคอีกอีกอีกโอเคเนี้ยกดมันลงดิน เอ้ยจำได้นี่
แล้วดันเข้า
อ่าพอพออ่าเออไม่เป็นไรไม่มีเรื่องแล้วละแล้วทีนี้เราจะตักตักมันเข้า
ตักเข้า
สอนให้ตักเข้าทำไง ไม่จำได้ไม่ตักเห็นไหม
โอ้ ตักได้ด้วย อืม
อ่ะอย่าเพิ่งนะตอนนี้พอเราตักได้ดินแล้วใช่ไหมเราต้องยกมันขึ้น
ยกขึ้นก่อน
แล้วก็ใช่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 ยกยกมันขึ้นก่อนไอ้ที่จำได้นะเนี่ย
<laughs>
อ่ะอยู่ที่แค่นี้ก่อนนะอย่าเพิ่งนะ เอามาเทดินให้เขาหน่อยสิ
โอ้
เออ
แล้วก็เท
อ่ะอย่าเพิ่งเทอ่ะ เทออกไป
อ่า
อ่ะไม่ต้องไม่ต้อง control นะเอาตามใจเดี๋ยวเขาไป test เอาเอาลองลองลองดูเป็นยังไงจับไปข้างนี้จับไปเออข้างนี้เสียงซ้ายตอน
เปิดปุ้งกี
อ่ะแล้วเทลงยังไงเอาไงถึงยกออกอ่ะไม่จำได้เยอะ
ว้าว <laughs> เก่งมากครับเฮียเกิน มาส่งปิดเทอมได้นะอี
หมุนกลับมา
อาหารไม่ทานทำบ้างป๊าป๊าเออช้าๆเออ
โอ้
มือค่อยๆคลิกมันไวนะก่อน
บางเพราะถ้าเราตามเร็วมันก็ไปเลย
อืม
แต่เราต้องนุ่มๆช้า
เดี๋ยวเกระวัง
เก็ตหลบ
ๆไม่จำได้อ่ะ
อ่าเดี๋ยวต่อไป
ยืดแขนไปกว้างๆยืดยืดลงไป อ่าเอาลงค่อยๆลงเออนั่นแหละ
โอ
ตัก้เข้า
แล้วตักตักเข้าครับ
ตักเข้าครับ
ครับนี่นี่ขุดแล้วเห็นไหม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 
โอ้เกดู
เห็นไหมเห็นไหม
ว้าว
ยกขึ้น
ขึ้น
ขึ้นทำไงยกขึ้นตอนนี้เราได้ดินแล้วยกขึ้นโอเคอาหารมาทางก๊อฟ เฮ้ยจำได้จริงด้วย
นี่
เร็วกว่านี้ ไอ้ยืดแขนไปก่อน
ลองมาเก็ต
จะได้ไปไกลๆ
ลองสิ
ยืดแขนไปไกลๆ
เออ
ไม่ลอง
อ่าอย่าเพิ่งอ่า
ทำไมอ่ะ
ว้าว เก่งมากครับ
เร็วเร็วเร็วกว่านี้เยอะ ใช่โอ้โห
โอ้ยคล่องแล้วครับเฮียกร เนี่ย
ซ้ายเอ้ยได้ด้วยเร็ว
มารับจ็อบกลับมาอีพลอย
ยืดแขนข้างไหนแล้วค่อยๆค่อยๆอ่ายืดไปไกลๆ
ว้าว
ไกลได้อีก
เปิดเก๋
อันนี้มันมันไกลพยายามให้มันเอาต่ำๆไกลกว่านี้เอาต่ำๆให้มันถึงจุดหมายที่เราต้องการอ่าอย่างเงี้ยอ่าโอเค นั่นไงเห็นไหมแล้วก็ปุ่มแขนเข้ามาหน่อยนึง
เอาเหยียบออกมานะครับ
โอเค จะไม่ต้องเกะกะ
โอ
ได้้แล้วก็ค่อยหมุนมาหมุนเบาๆได
เก็ตลงทางนี้
โอ้
้
นี่แหละ
คล่องแล้วคล่องแล้ว โอ้ตาน้องแกนะครับ
ขึ้นลง อันเนี้ย
โอ้เหมือน robot เลย
ใช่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 
ยนเลย
พ่อก็เป็นเหรอ
เอ๊ะ
ก็เป็นนะเนี่ย
ถอยตอนนี้ นี่
อยากได้ ไอโฟน ยี่สิบ
นี่ไงพ่อบอกให้พูดมาอยู่
อันนี้มันมันมันเป็นข้างอยู่ตรงนี้ได้เลย เก็ตโยกแค่ซ้าย
เอาเบาๆให้มัน
อันนี้จะจับนะ
ให้มันแบบ
ซ้ายขวา
สบายๆว้าว
โยกเออ โยกขวาก่อน โยกให้ไปขวาจุดให้ เดี๋ยวจับข้างเดียวขวา เอาหมุนกลับอย่างนี้
โอ้
เบาๆเออตอนนี้ให้ไปยกงานถอยนะ
ครับ โอ้ยกว้าว ค่ะว้าวฮัลโหล โอ้โหตักดินตักดินให้หมาม้าหน่อย
ปึ๊บ
ว้าว
จับนะตอนนี้จับอันนี้อันนี้อันนี้ลงเห็นไหมลงอันนี้ขึ้น ลงให้ขุดเดี๋ยวเบาเบาเบา
โอ้ยระวังระวัง
อันนี้ขึ้น ลงขุดนี่ขุด นี่คลาย
อ่าตักดินตักดิน
ปึ๊บ
ว้าวตักดินได้ด้วย
กดเข้าแล้วใช่ไหมเอาขึ้น
ว้าว ว้าว ลงครับเอาดินลง
ไปไปต่อไปขึ้น
โอ้โห ดินลงได้ด้วย เยี่ยมมากเลยเฮียเกตว้าว มาแล้ว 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 มาแล้ว
พอ พอ ขุดเออ ขุดเบา ดึง ดึงเข้าเออดึงเข้าเบาๆพอ
ว้าว ทำเองได้เลย
ยกขึ้น
ค่อยๆยกครับ
อย่าจับอันนู้นอันนู้นอย่าโยก
อ่า อย่าให้มันงอเยอะ โอเค เหมือนเราตักช้อนค่ะ
เอายกขึ้นเดี๋ยวอย่าเดินอย่าเดินหน้าด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งอันนั้นจะจับ ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นยกดึงเข้ามาหาตัวนั้นดึงเข้ามาหาตัว
โอเค มาหามามาแล้วเฮียเกต bye bye ชี้ทำท่า bye bye
ลุกเดี๋ยวนั่งด้วยกันเดี๋ยวนั่งด้วยกัน ขาตกนะ
ว้าว
ยกขึ้นเดี๋ยวขาเข้า ยกขึ้น ยกมือข้างนั้นขึ้น ดันขึ้นเออ
โอเค โอ้โห มาแล้วครับ มาถมที่เหมือนเดิมนะครับ จอดครับ
วางพอ ไป พอแล้ว
<laughs>
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ